เสาร์นี้พบกันเช่นเคยกับนิทานชาดก ฝากกดไลค์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สำหรับเสาร์นี้ จะเป็นชาดกว่าด้วยผู้รู้คุณและขยันหมั่นเพียร เรื่องกันทชาดก สถานที่ตรัสชาดก คือที่วัดเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี สาเหตุ ที่พระพุทธเจ้าตรัสชาดก เพราะว่า ครั้งหนึ่ง ภิกษุอรหันต์รูปหนึ่ง แสดงอิทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศณเวฬุวันมหาวิหารแคว้นมคธ ทำให้ชาวบ้านพากันมาดูอย่างเนืองแน่น จนถึงภิกษุและชาวบ้านไม่ได้ประกอบกิจหน้าที่ของตน พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุแสดงปาฏิหาริย์ ฝ่ายเดรัจฉีได้ทราบข่าวจึงถือโอกาสท้าพระพุทธเจ้าแข่งแสดงปาฏิหาริย์ พระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นห่วง จึงเสด็จมาเข้าเฝ้าและก็ทูลถามว่า พระพุทธเจ้าข้า พวกเดรัจฉีท้าพระองค์แสดงปาฏิหาริย์ พระองค์ จะทรงรับคำท้าหรือไม่ พระพุทธเจ้าตอบว่า เรารับคำท้ามหาบพิตร พระเจ้าพิมพิสารจึงกล่าวต่อไปว่า แต่พระองค์ทรงห้าม ภิกษุแสดงปาฏิหาริย์ไม่เป็นการเสียวาจาหรือพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้า ตรัสว่า มหาบพิตร พระองค์ทรงห้ามผู้อื่นเก็บผลไม้ในอุทยานของพระองค์ แต่พระองค์ ทรงเก็บได้ใช่ไหม พระเจ้าพิมพิสารจึงตอบว่าใช่แล้วพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเช่นเดียวกัน เราห้ามสาวกแต่ไม่ได้ห้ามตนเอง พระพุทธองค์จึงทรงกำหนดให้ประกาศไปทั่วว่า จะแสดงปาฏิหาริย์ในวันเพ็ญเดือนแปดณเมืองสาวัตถี พอถึงกำหนดการแสดงปาฏิหาริย์ พระพุทธองค์เสด็จไปยังสถานที่นัดหมาย ทรงปลูกเมล็ดมะม่วงแล้วรดน้ำ ทันใดนั้นต้นมะม่วงก็เจริญเติบโต ผลิดอกออกผลให้เห็นภายในพริบตา ทรงเก็บผลมะม่วงแจกจ่ายแก่ผู้มาร่วมชุมนุมอย่างอัศจรรย์ยิ่ง จากนั้นพระองค์ก็ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ เปล่งรัศมีฉับพลันรังสี สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้ชมเป็นอันมาก ภายหลังทรงเสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อแสดงพระอภิธรรม โปรดพระพุทธมารดา และต่อไปนี้ คือเนื้อหาของ เรื่องกัณฑชาดก ในอดีตกาลมียายชราผู้ยากจนคนหนึ่ง เลี้ยงลูกโคสีดำไว้อย่างดี เจ้าโคดำรู้ภาษามนุษย์และมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ มันคิดจะตอบแทนคุณยาย จึงรับจ้างลากเกวียนหารายได้ให้คุณยาย วันหนึ่ง มีพ่อค้าวัยหนุ่ม นำเกวียนห้าร้อยเล่มตกหล่ม ไม่สามารถนำขบวนเกวียนขึ้นจากหล่มได้ พ่อค้าวัยหนุ่มจึงกล่าวว่า เจ้าโคดำเอ๋ย ถ้าช่วยลากเกวียนของเราขึ้นจากหล่มได้ทั้งหมด เราจะให้ค่าจ้างหนึ่งพันกระสาบ เจ้าโคดำตกลงและใช้พลังทั้งหมดลากเกวียนขึ้นจากหล่มได้สำเร็จ แต่พ่อค้า ให้เงินเพียงห้าร้อยกระสาบ เจ้าโคดำจึงยืนขวางจ้องมองพ่อค้าอย่างหมายมั่น พ่อค้าวัยหนุ่มรู้สึกผิดหวัง จึงให้เงินเพิ่มอีกห้าร้อยกระสาบ เมื่อได้เงินครบแล้ว เจ้าโคดำก็วิ่งกลับบ้านไปหาคุณยาย ยายชรา จึงกล่าวว่า ลูกเอ๋ย แม่ไม่อยากให้เจ้าต้องลำบากเช่นนี้เลย แล้วคุณยายก็กอดโคดำด้วยความสงสาร เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงกัณฑชาดกจบแล้ว จึงประชุมชาดกว่า ยายชราในครั้งนั้นก็คือ พระอุบลวรรณาเถรีตามประวัติกล่าวว่าพระอุบลวรรณาเถรีเป็นพระภิกษุณีอัครสาวิกาเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า มีลักษณะผิวพรรณงดงามเหมือนดอกบัวขาบ เป็นผู้มีฤทธิ์มากได้รับยกย่องว่าเป็นเอกทักขะในฝ่ายภิกษุณีผู้มีฤทธิ์ ส่วนโคดำก็คือพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายนั่นเอง คติสอนใจสำหรับนิทานชาดกเรื่องนี้ก็คือ การรู้คุณคนเป็นการตอบแทนคุณท่านเป็นสิ่งที่ดีงาม และ ความขยันนำมาซึ่งความสำเร็จและความเจริญในที่สุด แล้วพบกันใหม่ในเสาร์หน้านะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสา มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ มาตาปิตุคุณังอาหังวันทา มิ ข้าพเจ้าขอบูชาคุณบิดามารดาด้วยความเคารพ กราบ คุรุอุปชาอาจาริยคุณังอาหังวันทา มิ ข้าพเจ้าขอบูชาคุณครูบาอาจารย์ด้วยเสียงกล้าว กราบ คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับเด็กๆ